ค่ะพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คุณผู้พอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบพอกันมื้อนี้มีตัวเลขทางคุณพ่อบุญมีคนขายลอตเตอรี่มาฝากมาตอนจ้า ผู้ใดจำเพิ่นได้แน่เนาะค่ะเพิ่นให้เลขมีที่มาเนาะค่ะที่เพิ่นเขาสี่สี่ห้าพี่น้องผู้ใดมานำเพิ่นแน่ เลขมีที่มาเพิ่นบ่หลายตัวเด้จ้า งวดนี้เพิ่นก็ปล่อยตั้งแต่ต่องวดเนาะ สาวนาก็ได้เว้าสู่ฟังแล้วผู้ลางคนก็ได้ยินได้ฟังผู้ลางคนก็บ่ได้ยินได้ฟังก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน แต่เลขเพิ่นน่ะสามตัวเม็ดเดียวเพิ่นย้ายออกหลายตัวมันก็เลยเลยเบิ่งทรงหลายพี่น้องกะพิจารณาเบิ่งเอาค่ะก่อนสินำไปลงทุน ขอบอกเลยว่าเลขของคุณพ่อบุญมีบ่หลายหาง จากที่เพิ่นปล่อยเลขไปแล้วเนาะค่ะเพิ่นฝันดีพี่น้องจ้าเพิ่นก็เลยนำมาฝากมาตอนเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเพิ่นได้ส่งข้อความมาหาสาวบ้านนาค่ะ เอามาเว้าแวะๆฝากตอนพี่น้องแฟนช่องสำหรับตัวเลขโค้งสุดท้ายก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขโค้งสุดท้ายเบิ่งงวดที่สิบเจ็ดก่อนค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะนำมาให้เบิ่งค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดสำหรับผู้ใดที่พลาดเนาะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะเว้าสู่ฟังอีกรอบหนึ่งจ้า อันนี้เป็นงวดเนาะค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะที่เพิ่นได้อ่าเอามาฝากมาตอนที่สาวบ้านนาได้ลงไปแล้วค่ะลงตั้งแต่ต่องวดเลยค่ะเพราะตาเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาให้สาวบ้านนางเว้าแว่ๆแว่ๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเลยจ้า อันนี้เป็นชุดต่องวดเด้อค่ะสำหรับคนขายลอตเตอรี่ของคุณพ่อบุญมีเนาะค่ะที่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนา เอามาฝากมาตอนเม็ดเดียวคือห้าเก้าสองแต่เพิ่นกลับให้มันก็เลยเบิ่งทรงหลายตัวเด้อพี่น้องจ้ะ เพิ่นกลับให้แบบนี้สาวบ้านนาเลยนำมาฝากมาตอนแบบนี้ เพิ่นกลับให้มีห้าเก้าสอง ห้าสองเก้า สองเก้าห้า เก้าสองห้า สองห้าเก้าและเก้าห้าสองจ้า แต่เลขสามเอ่อเลขสองตัวเพิ่นตัดให้ก็คือเวียนในหันเลยคือเก้าสองห้าสองและเก้าห้า สำหรับตัวกันเพิ่นกันไว้ให้เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเก้าสามสอง ตัดให้ก็แค่นี้ค่ะสองสามสามสองอันนี้เป็นตัวกันสำหรับผู้ทุนน้อยบ่ต้องเอาตัวกันก็ได้จ้า บาทที่นี่เพิ่นเว้าสู่ฟังจ้าเพิ่นส่งข้อความมามื้อนี้สดๆร้อนๆก็เลยนำมาฝากมาตอนอีกเที่ยนึงจ้าเป็นโค้งสุดท้ายเด้อเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีกะไปเบิ่งว่าเพิ่นให้ชุดใดมาอีกเนาะจ้าไปเบิ่งพร้อมๆกันจ้าจากผ่านมาหลายมื้อสาวบรรณาก็เลยทักไปถามว่าเพิ่นฝันหยังดีบ่เว้าสู่ฟังแหน่เด้อเพิ่นก็เลยเขียนมาเว้าสู่ฟังแบบนี้จ้ะเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะหลายแนวหลายอย่างเนี่ยค่ะเป็นลายมือเพิ่นจ้ะ ฝันดีว่าซั่นฝันดีสาวบ้านนาว่าซั่นเลข จังได๋เลขเฮาก็เข้าแล้วเพิ่นว่านี่จ้ะเข้าแล้วเด้อเลขเข้าแล้วเด้อว่าซั่นเก้ามาแน่นอนเพิ่นว่าเพิ่นฟันไปที่เก้าเก้าจังไดก็มาให้เห็นแท้แน่นอนเพิ่นว่าอันนี้เป็นลายมือทั้งคนขายลอตเตอรี่เนาะค่ะคุณพ่อบุญมีเพิ่นเขียนมาแบบนี้เลยจ้ะ เพิ่นมั่นใจว่าจังได๋เลขเพิ่นก็เข้าแน่นอนแต่เพิ่นบ่ได้เว้าความฝันสู่ฟังจ้ะ เพิ่นบอกว่าให้ระวังในเด้อว่าสั่นเด่นเก้ามันสิมาเก้าเก้าเพิ่นเลยให้กันไว้ห้าเก้าเก้ากับสองเก้าเก้าให้ระวังมันเบิ้ลถ้าเลขเบิ้ลมามันจะมาแบบนี้เพิ่นว่าถ้าเบิ้ลมาจะมาแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเด้อ สำหรับเลขล่างความฝันเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นให้มาหาสี่หาหนึ่งและกะสี่หนึ่งแค่นั้นอันนี้เลขล่างเด้อจ้ะ ชุดล่างจ้าหาสี่หาหนึ่งแล้วกะสี่หนึ่งแค่นั้น เลขความฝันเพิ่นเพิ่นฝันแม่นเด้อจ้ะแต่เพิ่นวงกลมไปให้ที่ห้าสี่เด้อพี่น้อง สำหรับตัวเลขคุณพ่อบุญมีคนฝันแม่นๆ เลขเพิ่นบ่หลายอย่างจ้ะเลขมีที่มาทางเพิ่นเพิ่นเว้าความฝันสู่ฟังจ้ะอันนี้ อันนี้เป็นความฝันเพิ่นเด้อเอาเดี๋ยวสิไปคัดลอกใส่กระดาษให้อีกเทื่อนึงจ้าสำหรับสาบนาคัดลอกมาแล้วเพิ่นย่านเป็นเลขเบิ้ลเพิ่นก็เลยว่าให้ระวังเบิ้ลโค้งสุดท้าย เพิ่นก็ยังมั่นใจว่าเก้าจังไดก็มาแท้ๆเพิ่นฝันดีแฮงจ้าจากที่เพิ่นได้ไปจับตัวเลขฉลากกินแบ่งทิ้งไว้แล้ว ระวังเบิ้ลเพิ่นให้ระวังเบิ้ลคือห้าเก้าเก้ากับสองเก้าเก้าอันนี้เป็นเลขบนเด้อจ้ะ สำหรับเลขล่างเป็นเลขความฝัน เพิ่นก็ค่อนข้างฝันแม่นอยู่จักหน่อยเด้อค่ะสำหรับ คุณพ่อบุญมีคนขายลอตเตอรี่ เพิ่นสุขเพิ่นหมานอยู่กับความฝันอยู่จ้ะเพิ่นฟันไปที่ห้าสี่ห้าหนึ่งและสี่หนึ่งแต่เพิ่นวงกลมให้ที่เม็ดเดียวคือห้าสี่เด้อจ้ะสำหรับเลขความฝันของเพิ่น เดี๋ยวสาวบนาจะเปรียบเทียบเนาะค่ะอันแต่ต่องวดเรากะโค้งสุดท้ายให้เบิ่ง เนาะค่ะเนาะ นี่เลยจ้า สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ ทั้งโค้งสุดท้ายแล้วก็ต่องวด อันนี้เป็นชุดตั้งแต่ต่องวดจ้ะอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายคือเพิ่นย่านเลขเบิ้ลเพิ่นก็เลยนำมาฝากมาตอนแบบนี้ ชุดที่เพิ่นให้ต่องวดคือชุดนี้ค่ะเม็ดเดียวแต่ว่าเขียนไว้กลับไปกลับมาก็เลยช่วงทรงหลายตัวในเด้อจักหน่อยพี่น้องจ๋ากะพิจารณาเอาจ้ะสำหรับเลขมีที่มาของคุณพ่อบุญมีจ้ะ กับตัวเลขโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายนี่ เพิ่นก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีจังได๋ก็เก่ามาแน่นอนแน่นอนให้เห็นคักๆค่ะเลขเก่านี่ว่าซั่นแต่เลขล่างให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับเลขล่าง เลขล่างเพิ่นก็ให้ความฝันมาแค่ห้าสี่ห้าหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งแต่สาวนามักไปที่ห้าหนึ่งกับสี่หนึ่งเลยจ้ะงามค่ะสองชุดนี้แต่ว่าผู้ใดมักหาสี่เพิ่นมักหาสี่แฮงเพิ่นวงกลมไปให้ที่ห้าสี่เด้อค่ะ พิจารณาจอบสมนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักค่ะก่อนจะนำไปลงทุนก็ได้ ยังย้ำเหมือนเดิมค่ะเลขมีที่มาเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณหลายๆก่อนจะนำไปลงทุนผู้ใดพลาดคลิปก่อนนั่นก็สามารถเบิ่งอยู่ต้นคลิปจ้ะสามารถได้เอาน้ำสถิติต้นคลิปมาเว้ามาฝากมาตอนอยู่ค่ะเลขที่เขาของเพิ่นจังๆคือสี่สี่ห้าเนาะค่ะเนาะผู้ใดสุขผู้ใดมันก็ดีใจน้ำค่ะวันนี้เพิ่นก็ยังมั่นใจคือเก่าว่าเลขเพิ่นสิเข้าก็พิจารณาเบิ่งค่ะเพิ่นแยกบนแยกล่างให้พร้อมแต่ว่าเลขบ่หลายหางพี่น้องต้อยล่างไว้น้ำแน่จักหน่อยก็ได้จ้า มาคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คลิปนี้สาวนาบ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่กูสุคนในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เฮงปังดังรวยเนาะค่ะ จับเงินล้านเงินแสนสู่กูสุคนเงินไหลกองท้องไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ